จากห้องแลบสู่โต๊ะทำงาน กระบอกน้ำเก็บความเย็น ของประจำตัวที่มักอยู่บนโต๊ะทำงาน มีต้นกำเนิดกว่า 100 ปี จริงหรือ จุดเริ่มต้นมาจากปี 1892 เมื่อเซอร์เจมส์ดีวา นักฟิสิกส์ชาวสกอต ประดิษฐ์ขวดสุญญากาศ โดยใช้ผนังสองชั้น ดูดอากาศระหว่างชั้นออกจนกลายเป็นสุญญากาศ เพราะอากาศเป็นตัวนำความร้อนเย็น เมื่อไม่มีอากาศ ขวดจึงรักษาอุณหภูมิข้างในได้ดี ตอนแรกใช้เก็บก๊าซเหลวในห้องแลบ แต่ต่อมาบริษัทเยอรมันเทอร์มอส เห็นช่องทางพัฒนาเป็นกระติกน้ำร้อนน้ำเย็นสุญญากาศ ออกจำหน่ายเป็นรายแรกของโลก ฉนวนในยุคบุกเบิกคือ แก้วสุญญากาศเคลือบเงินหรืออลูมิเนียม ในยุคหลังเมื่อเทคโนโลยีสแตนเลสพัฒนา บริษัทต่างๆ เช่น เยติ ไฮโดรฟลาสก จึงออกแบบกระบอกน้ำสุญญากาศเก็บความเย็นร้อนได้ยาวนาน แข็งแรง ตกไม่แตก น้ำหนักเบา เดี๋ยวนี้กระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็นก็กลายเป็นของใช้ประจำตัวกันไปแล้ว นึกอยากกินผลไม้ขึ้นมา ได้เรื่องเลย ไว้คราวหน้าจะมาเล่าให้ฟัง เอ๊ะ แล้วทำไมกระบอกน้ำแบบนี้ถึงเก็บอุณหภูมิได้นานนะ